โอ้โห สุดยอด หอมฟุ้งเลยทีเดียว สุดยอด หนึ่งกิโลนี่ได้ประมาณสักกี่ห่อครับ มาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
โอ้เป็นไงติดใจอะไรร้านนี้ฮะพ่อค้าหล่อ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัดสหกรณ์นะครับเพื่อนๆวันนี้เป็นนัดวันศุกร์ตอนเย็นนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำร้าน
เขาน่าจะออกประมาณ
กะเพรา ยี่สิบห้า บาทครับผม ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ คุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผมโอ้นี่กำลังลงกระทะกันเลยนะ สวัสดีคุณพ่อค้านะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยครับผมนี่กำลังทำกันเลยนะ โอ้ห่อเท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับ โอ้น่ารับประทานเลยทีเดียว ครับ นี่ผัดกันใหม่ๆเลยนะ โอ้
เป็นกะเพราผัดแบบไม่ใช้น้ำมันนะ
อ๋อผัดแบบแห้งๆเลยใช่ไหมฮะโอ้สุดยอดเลยทีเดียว
ใช่ครับ
พ่อค้านี่หมูใช้กระทะหนึ่งกิโลครับผม
หมูกระทะหนึ่งกิโลครับผม
หนึ่งกิโลโอ้ หนึ่งกิโลนี่ได้ประมาณทักกี่ห่อครับคุณพ่อค้า
หนึ่งกิโลสิบห่อครับ
สิบห่อนะโอเค ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม
เดี๋ยวพี่เอาแบบเผ็ดมาก
โอเค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เวลาผัดนี่เราต้องใช้ไฟแรงไหมคุณพ่อค้า
ใช้ไฟอ่อนก่อนครับ
ไฟอ่อนนะฮะ
ครับ ใช้ไฟอ่อนรวนหมูให้สุกก่อน
อ๋อ
เสร็จแล้วพอเราใส่กระเทียมใส่พริกเราค่อยคั่วด้วยไฟแรง
อ๋อ
ที่ต้องใช้ไฟอ่อนก่อนเนี่ย เพื่อที่ว่าเพราะว่าเราผัดแบบไม่ใช้น้ำมัน
อ๋อ
ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยหมูเขาจะไหม้ติดกระทะแต่ถ้าเราใช้ไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆรวนเขาเนี่ย
อ๋อครับผม อ๋อ
มันจากหมูเขาจะคายออกมา
อ๋อ
แล้วหมูมันจะค่อยๆสุกครับ
ครับแล้วหมูนี่เราใช้ส่วนไหนของหมูครับเนื้อเนื้อส่วนไหนครับ
เออเป็นสันในบดครับ
สันในบดนะโอเค
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นกระเทียมครับ
โอ้กระเทียมนะโอ้กลิ่นหอมเลย
ผมใช้เป็นกระเทียมไทยกลีบเล็ก
อ๋อกระเทียมกระเทียมไทยกลีบเล็กด้วย
ใช่ครับ
โหกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ใช่
ทางด้านนี้ก็ยังขายกันเรื่อยๆนะฮะ คุณลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆกันเลยทีเดียว คุณลูกค้าครับมาซื้อร้านนี้บ่อยไหมครับ
แซ่บมาก บ่อยค่ะ
โอ้เป็นไงติดใจอะไรร้านนี้ฮะ พ่อค้าหล่อ
ติดใจแม่ค้าน่ารักพ่อค้าก็หล่อ
อ๋อแม่ค้าน่ารักนะเอาพ่อค้าก็หล่อด้วยโอเค แล้วรสชาติเป็นไงรสชาติ
รสชาติแซ่บมากอร่อย
แซ่บมากนะ โอเค ขอบคุณมากครับผม ตอนนี้ก็ใส่พริกกันแล้วฮะ อ๋อ ทางร้านใช้พริกสองอย่างนะครับ
ใช่ครับ
โอ้มีพริกแห้งนะ
ครับผม
สุดยอดเลย
พริกแห้งนี่ก็คั่วเองนะครับ
อืม ทำ คั่วเองเหรอ
ใช่ครับ
ทำให้ให้เป็นไง
มันจะหอมมากขึ้นครับ
อ๋อ หอมมากขึ้นนะ โอ้นี่กลิ่นมาเลยอ่ะ กลิ่นมาเลยครับเพื่อนๆโอ้โห ผัดนานไหมเนี่ยพ่อค้าแบบนี้
สักพักครับ
สักพักนะ อ๋อ แล้วทางเรามีแฟรนไชส์ไหมพ่อค้า
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีนะ
ใช่ครับ
โอเค
แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ
อืม แล้วรับออกงานไหมฮะ
รับครับ เบอร์โทรอยู่ด้านหลังเลยครับ
มี อ๋อ อยู่ด้านหลังนะ
รับออกงานรับทำข้าวกล่องครับ
รับทำข้าวกล่องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลงมาให้ใต้คลิปอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
พ่อค้า น้ำอะไรที่ใส่ลงไปฮะ
เออเป็นน้ำปรุงสำเร็จครับที่เป็นสูตรที่ผมทำขึ้นมาเอง
โอ้ โอ
เพื่อค้วามง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็ว
โอ้สุดยอดเลยทีเดียว
ไม่ว่าใครจะมาผัดแทนที่ผมก็จะได้รสชาติเหมือนกัน
อ๋อ จะได้เหมือนกันหมดเลยนะ
ครับ
ส่วนด้านนี้ก็ยังทำกันเรื่อยๆเลยนะ สุดยอดเลยทีเดียว ข้าวเราใช้เป็นข้าวอะไรครับคุณแม่คะ
ข้าวหอมมะลิ
ก็ ข้าวหอมมะลินะ โอเคครับผม ด้านนี้ก็ผัดกันไปเรื่อยๆนะครับ ต้องใช้เวลาหน่อยนะ เห็นพ่อค้าบอกใช้เวลานิดนึง ประมาณสักกี่นาทีครับคุณพ่อค้า
ประมาณสิบห้านาทีครับกระทะ
สิบห้านาทีนะ โอเค เดี๋ยวคุณพ่อค้าขายที่นี่วันไหนบ้างฮะ เดี๋ยวฝากร้านหน่อย
ขายเอ่อที่นี่วันศุกร์กับเช้าวันอาทิตย์ครับ
โอเค ตลาดนัดวัดสากรนะฮะ
ใช่ครับ ส่วนเอ่อวันพุธกับวันเสาร์เนี่ยจะขายตลาดนัดวัดกกกาก
ครับ อ๋อ ตลาดนัดวัดโกกากนะ
ใช่ครับ
โอเค ผมก็ไปนะโกกากแต่ไม่เจอ
ครับ
ขายกี่โมงอะพ่อค้าตลาดนัดนี้
เอ่อตลาดนัดนี้บ่ายสามครับ
อ๋อบ่ายสามนะ แล้วตอนเช้ากี่โมงครับวันอาทิตย์
ตอนเช้าวันอาทิตย์ขายตั้งแต่ตีห้าครับ
โอ้ตีห้าเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค โอ้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะ คุณลุงมาซื้อประจำไหมอ่ะ
ทุกร้านนะครับ
ซื้อทุกนัดเลยอร่อยไหมบอกหน่อย
อร่อยครับ
อร่อยนะโอเคลุงขายอะไรอยู่ครับ
ขายหมูต้ม
โอ้โหสุดยอดหอมฟุ้งเลยทีเดียว สุดยอดเลยทีเดียว
ที่หัวหมูลุงก็ไม่ธรรมดานะ
อ๋อ โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวหอมฟุ้งเลยอ่ะ ทางร้านมีบริการช้อนให้ด้วยนะเพื่อนๆสุดยอดเลยถึงบ้านก็รับประทานได้เลย ครับผม เรียบร้อยครับผม ครับพ่อค้าครับเดี๋ยวฝากร้านอีกทีครับผม
ครับผมก็เอ่อร้านนะครับวันศุกร์เนี่ยจะอยู่ที่ตลาดนัดวัดสากร
ครับ ครับผม
แล้วก็เช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่ตีห้าถึงเก้าโมงเช้านะครับ ตลาดนัดวัดสากรส่วนวันพุธกับวันเสาร์ตอนช่วงเย็นนะครับ จะอยู่ที่ตลาดนัดวัดโกกกากครับ ก็เรียนเชิญมา
อ๋อ
ชิมได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะ
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ ที่มาถ่ายทำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องอาหลงฟู้ดดี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ กะเพรา ยี่สิบห้า บาทครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม